กาสิโนกฎหมายอันตรายทำสังคมไทยเสี่ยงล่มสลาย ราชบัณฑิตยสภา "เตือน"หากประเทศไทยออกกฎหมายกาสิโนโดยไม่คำนึงถึงความยืดหยุ่นในระยะยาว อาจทำให้เกิดผลเสียที่แก้ไขได้ยาก เช่น การเพิ่มขึ้นของอาชญากรรมและปัญหาหนี้สิน ค่านิยมทางสังคมที่เสื่อมทราม รัฐบาลควรสนับสนุนการตัดสินใจบนพื้นฐานของผลประโยชน์ระยะยาว นโยบายกาสิโนควรมุ่งเน้นไปที่การปกป้องคุ้มครองผู้บริโภค เช่น การสร้างระบบตรวจสอบพฤติกรรมการพนัน เพื่อลดผลกระทบด้านลบ รายได้จากกาสิโนอาจถูกนำไปลงทุนในโครงการที่ให้ผลประโยชน์ตอบแทนทางสังคมในระยะยาว และลดผลกระทบทางลบของการพนันให้มากเท่าที่จะทำได้ และการลดความเหลื่อมล้ำ เพื่อทำให้เกิดผลกระทบต่อสังคมเชิงบวกในวงกว้าง ราชบัณฑิตยสภาจึงเห็นชอบรายงานของศาสตราจารย์ ดร.วรเดช จันทรศร ที่เสนอให้รัฐบาลยุติการนำร่างพรบ.การประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร รวมกาสิโนเข้าสภา ในวันที่ 3 เมษายน 2568 เนื่องจากเกรงผลกระทบร้ายแรงต่อสังคมและเศรษฐกิจ แม้รัฐบาลหวังใช้กาสิโนกระตุ้นการท่องเที่ยวและรายได้ แต่รายงานชี้ข้อเสียมากกว่าข้อดี ราชบัณฑิตยสภาแนะหยุดผลักดันร่างพรบ.กาสิโน เหตุได้ไม่คุ้มเสีย เสี่ยงสังคมเสื่อม จุดยืนหลักในการประเมินนโยบายตามร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรของผู้เขียนคือการให้ความสำคัญกับอนาคตระยะยาวมากกว่าผลลัพธ์ระยะสั้น เพื่อให้เกิดความยั่งยืน ไม่ใช่เพียงสร้างรายได้ทันที แต่ต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคม และศีลธรรมในระยะยาว หากประเทศไทยออกกฎหมายกาสิโนโดยไม่คำนึงถึงความยืดหยุ่นในระยะยาว อาจทำให้เกิดผลเสียที่แก้ไขได้ยาก เช่น การเพิ่มขึ้นของอาชญากรรม และปัญหาหนี้สิน ค่านิยมทางสังคมที่เสื่อมทราม รัฐบาลควรสนับสนุนการตัดสินใจบนพื้นฐานของผลประโยชน์ระยะยาว นโยบายกาสิโนควรมุ่งเน้นไปที่การปกป้องคุ้มครองผู้บริโภค เช่น การกำหนดวงเงินเดิมพัน การจำกัดการโฆษณาการพนัน และการสร้างระบบตรวจสอบพฤติกรรมการพนัน เพื่อลดผลกระทบด้านลบ รายได้จากกาสิโนอาจถูกนำไปลงทุนในโครงการที่ให้ผลประโยชน์ตอบแทนทางสังคมในระยะยาว และลดผลกระทบทางลบของการพนันให้มากเท่าที่จะทำได้ เช่น การศึกษา การพัฒนาแรงงาน และการลดความเหลื่อมล้ำ เพื่อทำให้เกิดผลกระทบต่อสังคมเชิงบวกในวงกว้าง ผู้เขียนได้เสนอให้รัฐบาลยุติหรือชะลอนโยบายนี้ไว้ก่อน โดยไม่ต้องนำร่างพรบสถานบันเทิงเสนอเข้าสู่รัฐสภา และได้เสนอกรอบการพัฒนานโยบายนี้ให้มีความยั่งยืน โดยเน้นการวางแผนระยะยาว คำนึงถึงผลกระทบทางสังคม ลดความเสี่ยงที่จะทำให้สังคมติดอยู่กับค่านิยมที่ขัดต่อศีลธรรม และนโยบายที่ไม่ยืดหยุ่นเพื่อให้สามารถปรับเปลี่ยนและพัฒนานโยบายได้ในอนาคต ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 13 มกราคม พุทธศักราช 2568 อนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร ร่างพรบสถานบันเทิงตามที่กระทรวงการคลังเสนอและส่งให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจพิจารณาเป็นเรื่องด่วนโดยให้ความสำคัญกับการกำหนดโครงสร้างของกฎหมายให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการบรรลุตามนโยบายของรัฐบาลการสร้างความชัดเจนในการกำกับดูแลและการป้องกันผลกระทบเชิงลบด้านสังคมการกำหนดพื้นที่สถานที่ตั้งสถานบันเทิงครบวงจรให้มีความเหมาะสมการกำหนดผู้รักษาการตามร่างพระราชบัญญัติเพื่อให้เกิดการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพการพิจารณาความคุ้มค่าในการจัดตั้งสำนักงานกำกับสถานบันเทิงครบวงจรความเหมาะสมขององค์ประกอบคณะกรรมการบริหารการบูรณาการประสานงานระหว่างหน่วยงานและการสร้างการรับรู้ต่อสังคมในวงกว้างรายงานนี้มีวัตถุประสงค์ที่จะประเมินร่างพรบสถานบริการว่ามีความเหมาะสมก่อให้เกิดประโยชน์ตามเจตนารมณ์ของรัฐบาลหรือมีผลในทางลบอย่างไรหรือไม่เพียงใดโดยในการประเมินจะได้นำเสนอองค์ความรู้ทางวิชาการที่เกี่ยวข้องกับร่างพรบสถานบันเทิงตลอดจนความคิดเห็นและแนวทางตามหลักวิชาการในการประเมินปรับปรุงและพัฒนานโยบายต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณะในวงกว้างและเกิดการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนต่อไปราชบัณฑิตยสภาจึงเห็นชอบรายงานของศาสตราจารย์ดร.วรเดช จันทรศรที่เสนอให้รัฐบาลยุติการนำร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรรวมกาสิโนเข้าสภาในวันที่ 3 เมษายน 2568 เนื่องจากเกรงผลกระทบร้ายแรงต่อสังคมและเศรษฐกิจแม้รัฐบาลหวังใช้กาสิโนกระตุ้นการท่องเที่ยวและรายได้แต่รายงานชี้ข้อเสียมากกว่าข้อดีสรุปได้ดังนี้ข้อกังวลหลัก 1. สังคมเสื่อมโทรมทำลายภาพลักษณ์ประเทศพุทธศาสนาส่งเสริมค่านิยมพึ่งพาการพนันเพิ่มปัญหาติดพนันและอาชญากรรม 2. ฟอกเงินกาสิโนอาจถูกใช้เป็นช่องทางฟอกเงินผิดกฎหมายโดยเฉพาะจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ 3. การบังคับใช้กฎหมายไม่เข้มแข็งหากกำกับดูแลไม่ดีจะเกิดปัญหาสังคมแก้ไขยากและเสียเศรษฐกิจระยะยาว 4. รายได้ไม่แน่นอนอาจไม่เป็นไปตามคาดการณ์และถูกหักกลบด้วยค่าใช้จ่ายจัดการปัญหาตามมาผลการศึกษาต่างประเทศตัวอย่างสำเร็จเช่นสิงคโปร์ใช้มาตรการเข้มงวดแต่ยังพบปัญหาฟอกเงินหลายประเทศเผชิญผลข้างเคียงเช่นออสเตรเลียมีผู้ติดพนันเพิ่มฟิลิปปินส์และมาเลเซียควบคุมกาสิโนผิดกฎหมายไม่ได้ข้อเสนอแนะหากรัฐบาลเดินหน้าต่อ 1. ห้ามคนไทยเล่นพนันเว้นแต่กลุ่มรายได้สูงผ่านเกณฑ์ 2. ตั้งกองทุนช่วยเหลือผู้ติดพนันจากภาษีกาสิโน 3. เพิ่มมาตรการป้องกันฟอกเงินและอาชญากรรม 4. กระจายรายได้สู่ชุมชนและสิ่งแวดล้อมสรุปและความส่งท้ายรายงานนี้ได้ทำการประเมินร่างพรบสถานบันเทิงโดยการประเมินนโยบายที่เกี่ยวกับร่างกฎหมายนี้ในภาพรวมโดยพิจารณาจากรากฐานทางทฤษฎีว่ากาสิโนในสถานบันเทิงรายงานนี้ได้ทำการประเมินร่างพรบสถานบันเทิงโดยการประเมินนโยบายที่เกี่ยวกับร่างกฎหมายนี้ในภาพรวมโดยพิจารณาจากรากฐานทางทฤษฎีว่ากาสิโนในสถานบันเทิงแบบครบวงจรมีทฤษฎีทางวิชาการใดที่สนับสนุนและมีทฤษฎีทางวิชาการใดที่คัดค้านตลอดจนมีการนำหลักฐานเชิงประจักษ์ทางด้านการบริหารจัดการกาสิโนในสถานบันเทิงแบบครบวงจรของประเทศต่างๆมาเพื่อประกอบการพิจารณาซึ่งได้ข้อสรุปว่า แม้หากร่างพรบสถานบันเทิงนี้เมื่อมีการออกกฎหมายและนำไปสู่การปฏิบัติแล้วหากประโยชน์ทางเศรษฐกิจจะเกิดขึ้นได้จริงทั้งหมดตามความมุ่งหมายก็จะต้องแลกกับปัญหาต่างๆทางสังคมที่ยากจะหลีกเลี่ยงได้การเกิดขึ้นของอาชญากรรมในลักษณะต่างๆปัญหาความเสื่อมทางศีลธรรมและค่านิยมของสังคมจะตามมาและสะสมมากขึ้นโดยเฉพาะสำหรับสังคมไทยเองก็จะเกิดความมัวหมองเสื่อมทรามในความเป็นประเทศและเมืองแห่งพระพุทธศาสนามีการสร้างค่านิยมทางสังคมที่สนับสนุนให้คนส่วนหนึ่งในชาติต้องยังชีพหรือมีอาชีพด้วยการอาศัยการพนันและมีบางส่วนที่ติดการพนันอีกทั้งเป็นแหล่งดึงดูดให้มีกลุ่มที่แฝงตัวเป็นนักท่องเที่ยวมาเล่นพนันนำเงินที่ผิดกฎหมายมาฟอกแปลงเป็นเงินที่ออกมาจากกาสิโนอย่างถูกกฎหมายในกรณีของประเทศไทยความสามารถในการบังคับใช้กฎหมายของพนักงานเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่มีข้อบกพร่องและปัญหาการทุจริตอยู่มากจากอดีตถึงปัจจุบันก็ยังมีปัญหาเรื่องบ่อนเถื่อนและการพนันออนไลน์ที่ไม่สามารถดำเนินการปราบปรามให้เกิดผลได้และยิ่งจะมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆทั้งหมดนี้ถือได้ว่าเป็นปัญหาทางสังคมที่จะทวีมากขึ้นและยากที่จะแก้ไขและจะตามมาด้วยความสูญเสียทางเศรษฐกิจรายได้ที่ประเทศจะได้จริงตามที่คาดไว้ก็จะลดน้อยลงและอาจมีผลต่อความอยู่รอดของธุรกิจของผู้ประกอบการตลอดจนความเสื่อมโทรมของเมืองพื้นที่กาสิโนและชุมชนตามมาเป็นลำดับในประการสำคัญอาจจะกลายเป็นปัญหาในระดับชาติและเป็นชนวนของความขัดแย้งของคนในสังคมจึงเสนอสรุปผลของการประเมินนโยบายนี้ว่าเป็นนโยบายที่รัฐบาลไม่ควรทำเพราะได้ไม่คุ้มเสียได้น้อยและไม่แน่ว่าจะได้ต่อเนื่องแต่จะมีผลเสียอย่างมากและมีแนวโน้มจะมากขึ้นเรื่อยๆรัฐบาลจึงควรยุติหรือชะลอเรื่องนี้ไว้ก่อนไม่นำร่างกฎหมายเสนอเข้าสู่สภานิติบัญญัติอย่างไรก็ตามหากรัฐบาลจะผลักดันนโยบายนี้เป็นกฎหมายและนำไปสู่การปฏิบัติต่อไปรายงานนี้มีข้อเสนอเพื่อพัฒนาร่างกฎหมายนี้ในเชิงนโยบายให้รัฐบาลพิจารณาดำเนินการโดยเน้นมาตรการที่สำคัญคือการเพิ่มการให้ความสำคัญที่มาตรการในการแก้ปัญหาสังคมและอาชญากรรมและมาตรการอื่นๆที่มุ่งการเพิ่มประโยชน์ทางเศรษฐกิจให้เกิดมากที่สุดตลอดจนมีมาตรการเพื่อลดความเสี่ยงทางสังคมและสิ่งแวดล้อมด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนสังคมและประเทศอย่างยั่งยืนสืบจากข่าวรายงาน